สวัสดีครับ วันนี้เจอกันนะครับฝนตกทั้งวันเลยครับที่ลำปางนะครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับป่านนี้ยังไม่หยุดเลยครับ <laughs> ขอรายงาน ให้ทราบโดยทั่วกันนะครับระวังน้ำป่าไหลหลาก <laughs> ครับผม วันนี้ก็อยู่ ว่างๆนะครับมันเฉอะแฉะนะครับไม่รู้จะทำอะไรดี ก็เลยเอาดาบชนิดต่างๆนะครับที่ทำไว้นะครับ แล้วก็คือเป็นดาบเมืองเหนือเนี่ยครับนะเขาเรียกว่าดาบเมืองนะครับนะ ก็มีคนถามช่างแกะมา บ่อยเหมือนกันว่าดาบเมืองเหนือเนี่ยครับนะดาบเมืองของบ้านเราเนี่ย มีกี่ชนิดนะครับนะมีกี่ชนิดว่าโอ้ ก็เยอะเหมือนกันนะครับ <coughs> ผมก็จำไม่ได้หมดนะครับ <laughs> จำได้ไอ้ส่วนที่ ทำขายบ่อยๆเท่านั้นนะครับนะ แต่ว่าตามแต่โบราณมานี่มันก็มีหลายชนิดนะครับดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ13 14นะครับ14อย่างนะครับ ตีว่า14ปลายนะครับอันนี้ผม เลยนะฮะเลยให้ ขอให้พ่อทันครับตีดาบ มานะครับตีดาบทุกปลายของดาบเมืองเหนือนะครับนะ ผมจะทำเก็บไว้นะครับทำเก็บไว้ เอาโชว์บ้างขายบ้างนะครับนะก็ อันดับแรกนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดาบใบข้าวนะครับนะ ดาบใบข้าวตาเต่านะครับเนี่ยแหละอันนี้คือใบข้าวนะครับนะดาบใบข้าว เอาไว้ดีๆเดี๋ยวมันจะปนกัน อันนี้คือลักษณะดาบใบข้าวนะครับ มันจะ หลังมันจะโหนกขึ้นมาหน่อยแล้วก็ดรอปลงมาเนี่ยครับปลายแหลมนะครับนะ คล้ายๆใบข้าวนะครับอันนี้นะ อันนี้คือดาบใบข้าวตาเต่านะครับนะ อันนี้ดาบอะไรเอ่ย อันนี้ใบคาอันนี้ดาบใบคานะครับ ใบคามันจะคล้ายๆใบข้าวนะครับนะแต่ว่า ความกว้างของใบดาบนี่ครับจะแคบกว่านะครับนะ ก็ดาบใบข้าวใบคานะครับคล้ายๆกันนะครับนะ คล้ายๆกันนะครับสองอย่างนี้นะครับ ไม่เหมือนแต่คล้ายกันนะครับนะ อันนี้เป็นดาบนี่นะครับหัวปลาหลดนะครับนะ ดาบหัวปลาหลดนะครับนี่นะดาบหัวปลาหลด ดาบหัวปลาหลดของพ่อทันตาเต่านะครับเนี่ยสวยเลยครับนะ สวยมากนะครับอันนี้นะคล้ายๆดาบทรงหลวงเหมือนกันนะครับแต่ทางเหนือนะครับทางลำปางก็เรียก ดาบหัวปลาหลดนะครับนะ เนี่ยเหมาะเลยนะครับอันนี้ยี่ยาวทั้งหมดนี่ยาว21นิ้วนะครับนะ หัวปลาหลดนะครับ อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ดาบปลายเปียงนะครับดาบปลายเปียงนะครับ ดาบปลายเปียงก็คือดาบหัวตัดนะครับนะดาบปลายเปียงนะครับนะ ดาบปลายเปียง21นิ้วของพ่อทันนะครับนะ ใบดาบพ่อทันนะครับตัวดาบช่างแกะนะครับนะ ดาบปลายเบียงและนี่เป็นดาบ ปลายไว้นะครับอันนี้ดาบปลายไว้นะครับเรียกดาบปลายไว้นะครับ ครับปลายมันก็อย่างเนี้ยนะครับนะดูเอาเลยครับผม ดาบปลายไว้นะ ดาบปลายไว้4 อย่าง 5 อย่างละ อันนี้ดาบปลายเชียนนะครับนะพ่อทันว่าดาบปลายเชียนนะครับนะ ดาบปลายเชียนก็หัวตัดลงนะครับนะ บางทีผมก็เรียกว่าดาบหัวตั๊กแตนนะครับนะ หรือว่าดาบปลายเฉียงนะครับปลายเฉียงลงมาอย่างนี้ครับเหมาะสำหรับ ฟันเจาะเกาะนะครับนะ นี่ก็ตาเต่านะครับนะตาเต่าเหมือนกัน ครับผม อันนี้เป็นดาบปลายมนนะครับนะดาบปลายมนนะครับ ดาบปลายมน21นิ้วตาเต่าของพ่อ ใบดาบพ่อทันนะครับ นี่เป็นดาบปลายมนนะครับหาดูยากนะครับ แต่ว่าดาบโบราณเขาก็จะนิยมเหมือนกันนะครับ ประเภทหัวตัดปลายมนนะครับ มันดูแล้วไม่คุกคามนะครับอันนี้เป็น ดาบปลายหัวลูกไก่นะครับนะหัวลูกไก่มันจะมีจะงอยแบบนี้หน่อยนึงนะครับนะหาดูยากนะครับอันนี้นะ หาดูยาก ครับ ก็ไม่ค่อยมีใครทำขึ้นมานะครับนะ ขนาดว่ากลุ่มผมเนี่ยทำดาบ ก็ยังไม่ ค่อยได้ทำนะครับนะ ปลายอันนี้ปลายบัวนะครับดาบปลายบัวนะครับดาบปลายบัว ดาบปลายบัวเนาะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าดาบหัวโต้นะครับนะ ดาบหัวอีโต้นะครับนะปลายมันจะอย่างเงี้ยเหมือนอีโต้นะครับนะ เนี่ยอันนี้ไม่ค่อยมี ไม่มีใครทำนะครับนะ มีแต่พ่อทันนะครับนะ อันนี้ผมก็ทำเก็บไว้นะครับเอาจนครบนะเท่าที่แก ทำได้นะครับ อันนี้เป็น หัวเขาเรียกว่า ดาบ เว้านะครับหัว เว้านะครับ ดาบ เนี่ยครับเป็นหัวตัดแต่เว้าเข้ามาในนะครับนะดาบปลายตัด หน้าเว้านะครับหน้าเว้าแบบนี้นะครับ คล้ายๆดาบใบหัวตัดเหมือนกันแต่ว่าเว้านะฮะ ส่วนมากเขาจะทำแบบนี้นะครับนะแต่อันนี้มันอยู่ในพงศาวดารเหมือนกัน <laughs> ครับผม ก็โอ้โหเยอะเหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นดาบ อันนี้เป็นดาบกุลำปางนะครับนะ กุลำปางกับเนี่ยครับกับ ใบข้าวนี่ไม่เหมือนกันนะครับนะเนี่ยอันนี้ใบข้าวนะครับนะ ใบข้าวใบคาเนี่ยนี่กุลำปางนะครับกุลำปางนี่ใบจะกว้างนะครับใบจะกว้างแล้วก็อันนี้ปลายมัน คมมันคล้ายๆใบข้าวนะครับแต่ว่า ความหนาความ ใบมันจะหนากว่านะครับใบไม่ใช่ว่าหนากว่าใบมันจะกว้างกว่านะครับนะ แล้วก็อันนี้ก็เพิ่งทำออกมานะครับ ก็ยังไม่ เรียบร้อยนะครับนะ ก็เอามาอวดก่อนนะครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่าปลายไว้หางเป็ดนะครับนะปลายไว้หางเป็ดนะครับ นี่เป็นปลายไว้หางเป็ดนี่ผมยังไม่ได้ลงสีลงสันนะครับใส่ข้างใส่อะไรนะครับเนี่ย มาตรฐานของ ดาบพ่อทันนะครับอย่างเงี้ยครับ นี่ฝังตองทุกเล่มนะฮะฝังตองแบบนี้นะครับ ไม่มีใครทำเหมือนได้นะครับนะมันเป็น เอกลักษณ์ของแกนะครับนะ แล้วก็เนี่ยอีกอันหนึ่งที่ผม ให้แกทำนะครับเป็นซามูไรนะครับนะ อันนี้ดาบซามูไรตาเต่านะครับเคยเห็นไหมนี่แหละดาบซามูไรพ่อทันนะครับนะ ดาบซามูไรพ่อทัน เนี่ยครับอันนี้เป็นดาบซามูไรช่างแกะนะครับนะ ดาบซามูไรช่างแกะใส่กระบังมือแล้วอันนี้ก็จะใส่กระบังมือเหมือนกันแต่ว่ามันยังไม่เสร็จเนาะ ไม่เสร็จอันนี้เป็นของช่างแกะเอาของช่างแกะ แกะไว้ก่อนอ่ะ ก็เหลืออยู่2เล่มดาบซามูไรช่างแกะนะอันนี้ซามูไรตาเต่านะครับนะ ซามูไรตาเต่านะเคยเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ยพ่อทันก็ไม่ค่อยได้ทำให้ใครนะครับนะ ไม่ได้ทำให้ใครกับผมก็จะผมบอกแกว่าผมจะอนุรักษ์ไว้นะครับ จะทำอนุรักษ์ฝีมือของพ่อทันไว้นะครับนะ เหลือไว้วันหน้าเนี่ยจะ ให้คนรุ่นหลังได้เจอได้พบเห็นนะครับดาบ ระดับเกจิอาจารย์ ทางดาบเมืองเหนือนะครับนะครับผมเนี่ยครับตาเต่าชัดเลยครับ เนี่ยทุกเล่มเนี่ยตาเต่าหมดนะครับนะ ก็ ด้ามก็ถักหวายนะครับอันนี้ยังไม่ได้ลงสีนะ ด้ามฝักถักหวายนะครับไม้สักก็เป็นแบบนี้นะครับไม้สักทองนะครับดูลวดลายมันนะครับ ลายมันสวยมากนะครับนะเนี่ย นะครับนี่ไม้สักทองอันนี้เป็น สีธรรมชาตินะครับแต่ถ้าผมจะทำเนี่ยไว้เนี่ยผมก็จะทาแบบลงรักเนี่ยมันจะ ได้อยู่นานๆนะครับนะ ทุกเล่มนี้นะครับถ้าพี่ๆสนใจนะครับแบ่งไปได้นะครับนะ ชอบปลายแบบไหนก็บอกมานะครับนะบอกมานะเดี๋ยวจะถ่ายรูปนิ่งไว้นะครับ ถ่ายรูป นิ่งไว้ ก็ราคาก็ถามมานะครับนะถามมาตอบไปอันนี้เป็นมีดโซ่ช้างนะครับมีดโซ่ช้างผมทำออกมานะครับ มีดโซ่ช้าง อยู่ไหนละ มีดโซ่ช้าง เหล็กโซ่ล่ามช้างนะครับเหล็กโซ่ล่ามช้าง นะครับ ก็ทำออกมา เป็น มีดอาคมนะครับนะ มีดอาคมนะครับเหล็กโซ่ช้างนี่ก็ยังเหลืออยู่อีกนิดหน่อยแค่นั้นละไม่มีละ เนี่ยครับ เนี่ยเหล็กโซ่ช้างแบบนี้ครับ นี่เลยโซ่ช้าง อันขนาดนี้อันนี้ทำดาบยังได้เลยนะแต่ว่ามันเหลือชิ้นสุดท้ายละไม่มีละก็เลย อนุรักษ์ไว้นะครับเป็นเนี่ยอันนี้ เป็นมีดเก่านะครับเป็นมีดเก่านะทำนานแล้วนะครับอันนี้มาเอามาใส่ด้ามใส่ฝักนะครับฝักก็เอาไปถักหวายเนี่ยนะครับอันนี้เป็น เป็นพญาครุฑนะครับนะเป็นพญาครุฑนะ ก็เป็นมีดโซ่ช้างนะครับเป็นมีด มีด ทางพิธีกรรมนะครับนะมีดศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ ใช้ในพิธีกรรมนะ ก็สนใจก็ทักมาครับไม่แพงนะครับอันนี้นะ ครับไม่แพงเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็มีอยู่นะครับ สั่งมาได้นะครับต้องการปลายแบบไหนนะครับนะ ผมก็จะทำออกมานะครับให้มัน ลักษณะดาบเมืองนะครับนะดาบเมืองก็มีอยู่ หลักๆก็มีอยู่14อย่างนะครับนะ14อย่างนะครับนะ ใครอยากได้ก็โอเคนะครับมาได้นี่กูลำปางนะครับกูลำปางใบข้าวใบคานะครับหัวปลาหลดนะครับอันนี้ปลายเปียงนะครับหรือว่าปลายตัดนะครับนะ อันนี้ นี่ปลายไว้นะ ดาบปลายไว้แบบนี้นะครับอันนี้ดาบปลายเชียนนะครับ ปลายเชียนหรือว่าหัวตัดเฉียงลงนะนี่ปลายมนนะฮะ ปลายมนนี่หัวลูกไก่นะครับหัวลูกไก่นี่ปลายบัวนะฮะหัวอีโต้นะครับ นี่ปลายหน้าเว้านะครับปลายตัดหน้าเว้านะครับแล้วก็อันนี้เป็น ไว้หางเป็ดนะครับไว้หางเป็ดแล้วนี่เป็นซามูไรนะครับนะ วันนี้ก็ขอ สาธิตเพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับกดติดตามไว้นะครับ โทรศัพท์ผมก็ 0899547220 นะครับแล้วก็ ไลน์ก็ 0863780810 นะครับนะวันนี้อำลาก่อนนะครับสวัสดีครับ